สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ เด็กถือดาบ 9 ไม้เท้า 9 ถ้วย 9 เหรียญ The Tower 2 ไม้เท้า 5 เหรียญ 10 ดาบ 4 ถ้วย 10 ถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความวุ่นวายสับสน หรืออาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหัวร้อน หรืออาจจะรู้สึกร้อนรนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่ง อยากจะทำนู่นทำนี่ บางทีทำไปแล้วก็ เหมือนปิดทองหลังพระ หรืออาจจะทำแล้วก็แค่พอผ่านๆ แค่แบบ อาจจะดูดีในสายตาเราแต่ในสายตาผู้อื่นอาจจะดูไม่ดีก็ได้ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีปัญหา มาจาก คนรอบข้างหรือคนภายในครอบครัว อาจจะมีปัญหามาให้ทำหรืออยากจะให้ทำ ก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่อยู่นิ่งอยู่สุขไม่ได้ การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทำคะแนนพอได้ อาจจะไม่ได้ดีมาก หรืออาจจะไม่ได้ตามที่ตัวเองค่อนข้างที่จะตั้งความหวังเอาไว้ อาจจะแค่พอผ่าน หรือพอที่จะรอดได้ อาจจะต้องมีการตั้งเป้าหมายมากกว่านี้ อาจจะต้องมองอะไรที่มันไกลๆ ดูวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ อาจจะเอื้อมถึงจับต้องได้ แล้วก็อาจจะต้องพยายาม ปรึกษาผู้รู้หรือว่าขอคำชี้แนะแนะนำบ้าง บางทีการที่ไม่ฟังผู้ใหญ่พูดหรือ ญาติสนิทมิตรสหายบอกชี้แนะหรือบอกกล่าว ก็อาจจะทำให้พลาดได้ อาจจะต้องพยายามลดความหัวร้อนใจร้อนความดื้อรั้นลงบ้าง อาจจะต้องทำอะไรที่มีตรรกะหลักการเหตุผลมากยิ่งขึ้น แล้วอาจจะต้องดูสังคมรอบข้างเป็นหลักด้วย สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สหกิจวิทยาการ การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการ วิทยาการจัดการ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างที่เป็นอะไรที่ อาจจะใช้แรงกายมาก ทำแล้วก็แค่ มีชิ้นงานมีผลงาน หรืออาจจะดูได้ว่าผ่าน หรืออาจจะแบบรอด พอเอาตัวรอดได้ ไม่ถึงกับได้อยู่ในระดับที่ดี หรือเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับตัวเองสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นความพยายามที่พยายามทำแล้ว อาจจะไม่ค่อยเข้าสายตาของ ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าสักเท่าไหร่ อาจจะต้องพยายามทำให้รอบคอบละเอียดมากกว่านี้ แล้วก็อาจจะต้องพยายามสร้างกำไรสร้างรายได้หรือ สร้างมูลค่ามากยิ่งขึ้น การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน นักฟ้อน นักรำ นักร้อง ดาราศิลปิน หรืออาจจะเป็นนักข่าวผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวที่อยู่ในระดับท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นนักแก้ปัญหา เสมียนธุรการ นักจัดการงาน นักติดต่อประสานงาน หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานในสถาบันทางการเงิน หรืออาจจะทำงานใน สถานที่ที่ทำเกี่ยวกับพวก ประกันความเสี่ยง หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือโบรกเกอร์ที่ขายประกันหรือติดต่อประกันเคลมประกันให้ การเงินเงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำมีรายได้ประจำ ก็เพียงพอกับการใช้จ่ายมีเงินเก็บ เป็นคนที่ค่อนข้างมัธยัสถ์แต่ก็อาจจะมี รายจ่ายเป็น แบบจำนวนไม่มากแต่มีมาเรื่อยๆอาจจะเอาไปเสริมสวยเสริมหล่อ ปรับปรุงบุคลิกภาพหรืออาจจะไปซื้อของสวยงาม ก็ค่อนข้างอาจจะมีจ่ายเรื่อยๆแต่ก็อาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่มีโชคจากการลงทุนไม่ควรจะเสี่ยงโชคไม่ควรจะลงทุน ถ้ามีใครมาหยิบยืมเงินหรือมาขอความช่วยเหลืออาจจะช่วยได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่ควรจะปล่อยกู้ด้วยแล้วก็ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสินเพราะอาจจะไม่ได้คืนแล้วก็อาจจะเป็นหนี้ระยะยาว สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียด อาจจะมีความเครียดสะสม อาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าหรือเกิดอาการท้อแท้ หรือเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายได้ง่ายหรือบางทีอาจจะหงุดหงิดง่ายเลยก็ได้ บางทีอาจจะทำให้เสียสุขภาพ อาจจะความเครียดทำให้เกิดอาการตึงเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหรือเกิดการอักเสบเพราะว่าเกิดจาก จิตใจได้เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ หมั่นตรวจเช็คถ้า เกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายหรือ คิดว่าตัวเองเกิดความทุกข์ก็ควรที่จะผ่อนคลาย อาจจะต้องหางานอดิเรกทำหรือมีการพักผ่อนให้เพียงพอหรือปรึกษาผู้รู้เพื่อช่วยแก้ไข ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวาย ในเรื่องของเรียนหรือเรื่องของงานแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ การปรับตัวการเสริมความรู้หาความรู้เพิ่มเติมการสร้างเสริมประสบการณ์ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการปรับวิสัยทัศน์นิสัยของตัวเอง ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่โสดๆไปก่อน อย่าเพิ่งมีใครเพราะอาจจะบางทีนำความวุ่นวายหรือยุ่งเหยิงเข้ามาก็ได้ ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีในเรื่องของ ความทุกข์ใจทางด้านการเงิน อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยได้หรืออาจจะไปปล่อยกู้ ก็ไม่ได้เงินคืนหรือใครที่มาขอความช่วยเหลือ ก็เขาก็ไม่สามารถที่จะคืนเงินที่เราช่วยไปได้หรืออาจจะมารบกวนบ่อยๆบ่อยครั้งมากเกินจนมันเป็น จำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะหรือเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นต่อเนื่องก็ได้ก็เลยอาจจะทำให้ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเงินที่ช็อตบ้างหรือไม่เพียงพอบ้างหรือมีคนที่มา ทำให้เกิดความเสียหายหรือความยุ่งเหยิงทางด้านการเงินก็ได้ แต่ก็ยังรักกันดีเข้าใจกัน แล้วก็ ล้วนแต่มีความเมตตาอารีให้ความอบอุ่น ซึ่งกันและกันแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเมตตามากเกินไป ถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วยใคร ก็ควรจะพินิจพิเคราะห์ให้ดีว่าเหมาะควรไหมแล้วเราจะเดือดร้อนหรือเปล่า แล้วก็อาจจะ ในเรื่องของใครมาหยิบยืมเงินก็ไม่ควรจะให้ยืม